มาฮอดบ้าน มื้อนี้เล่นอยู่บ้านสีถานครับพี่น้องครับ อยู่ที่อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
โอ้ สุดยอดครับ ขับเองร้องเองติครับวัด
แม่นครับผม รถคันนี้จอดไหม มันใส่หรือเปล่า
ไป ไป เอา
นี่หอดก่อนได้จะเฝ้า
เอาได้บ่เนาะวัด
นะ รางไฟครับ เอาคันนี้ก็ได้
เข้าได้บ่ล่ะพ่อ
บ่
นี่ประตูผม นึกว่าแม่นบ่มีประตู ง่าไม้สิบ่ต่ำติครับ
ได้ไปนี่บ่เป็นหยังดอก ก่อนเดี๋ยว ข้าว
ครับ ถึงสถานที่
มันลงไปได้ไหมล่ะเนาะ ไปลงไปข้างล่าง
ถึงสถานที่แล้วครับ บริเวณหน้างานวันนี้ครับ ศิลปินอีสาน ทีมงานคนรุ่นใหม่ จบครับ เลิกงานแล้วครับ เป็นจั่งใดหมอลำเท่
ครับผม
ขาว
ครับ เอาครับ เอา
ขาวเบิดไป
เอาเบิดครับ เอาเบิด เอาประมาณสองสามนี่แหละครับผม
เออ อิหยังสองสาม
สองสามโมงครับ
เลิกแล้วครับ บรรยากาศเลิกงาน บรรยากาศหลังเลิกงานครับ เก็บของ เก็บของกลับบ้านเราเถอะ โอ้ ฟ้าแลบฟ้าครึ้มมาแล้วครับ เลิก 6 โมงครับ แต่ว่าบ่ต่อเวลามื้อนี้ จากบ่าย 2 ถึง 6 โมงเย็นนะครับ ครับ กลับทางแล้ว ฝากพี่ฝากน้องกดซับสไครบ์ กดติดตามช่องยูทูบคำเพียงสตูดิโอด้วยนะครับ ครับผม